สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่าวนะครับ เอามานะครับอันนี้สีสวยนะครับสีฟ้าหมดเลยนะครับ นี่เพื่อนๆเห็นไหมว่าว สวยอันนี้ลำนี้ใหญ่มากเลยนะครับเพื่อนๆดูเห็นไหม ลำนี้ใหญ่มากเลยด้วย อันนี้สีฟ้าหมดเลยนะครับสวยนะครับลำนี้นะครับถือว่าสวยนะ เห็นไหม พอดีอากาศดีด้วยวันนี้ฝนไม่ตกนะครับ คนที่มาเล่นว่าววันนี้ก็เยอะมากเลยนะครับประมาณ 4-5 ลำนะครับวันนี้ ดูเพื่อนๆเห็นไหม สีฟ้านะฟ้าหมดเลยนะครับลำนี้ถือว่าสวยนะ ผู้ที่ออกแบบว่าวนี่มาเป็นตำนานเลยครับว่าวลำนี้นะครับ หลายปีแล้วนะครับดูสีเพื่อนๆเห็นไหม เริ่มออกหมดเลยนะครับสีฟ้ากลายจะเป็นสีขาวแล้วนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม โอเคครับเพื่อนๆกำลังจะขึ้นแล้วนะครับ ดูนะครับ โอเค เพื่อนๆดูนะครับ ขึ้นไปแล้วนะครับเพื่อนๆเห็นไหมทีเดียวขึ้นเลยนะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับสีฟ้าถือว่าขึ้นดีนะครับ แต่ว่าวลำนี้ถือว่าขึ้นแล้วปีที่แล้วมันเร่งแล้วนะครับเพื่อนๆดูเพื่อนๆเห็นไหมโอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับทีเดียวขึ้นไปเลยนะครับ โอ้ ถือว่าคนที่ทำว่าวสวนมากมันเป็นผู้ชำนาญทั้งหมดเลยที่เขาทำว่าวนะครับเพื่อนๆ นี่สีฟ้าขึ้นไปแล้วนะครับ นู่นเพื่อนๆเห็นไหมคนที่เล่นนู่น ใส่เสื้อสีดำนู่น ที่เล่นว่าวสีฟ้าครับเพื่อนๆเห็นไหม โอ้ ขึ้นดีมากเลยนะครับเพื่อนๆดู อากาศก็ดีวันนี้ฝนไม่ตกนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ดูสีฟ้านะครับมันขึ้นดีนะครับ ขึ้นไปแล้ว ถ้าว่ามันขึ้นแบบนั้นถือว่ามันไม่ตกแล้วนะครับ ถือว่ามันถึงที่ลม เพราะลมข้างบนมันดีมากเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหม ดูไหลลำวันนี้มันเร่งอ่ะ ให้เพื่อนๆดูให้นานๆหน่อยประมาณ1 นาทีก็โอเคนะถือว่าขึ้น โอ้ สุดยอดเลยนะครับ หาลมอยู่นะครับ เพื่อนๆ ดูสีฟ้านะ โอ้ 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 นึกว่าตกแล้ว โอ้ ขึ้นไปแล้ว โอเค เพื่อไม่ให้เพื่อนๆ เสียเวลา ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ I AM SEM อยากรู้ต้องลอง เพื่อนๆ เห็นไหมว่าวสีฟ้า โอเค บาย.